สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอพูดถึง เอ่อ อาการแจ้งเตือนนะครับ ที่เราควรจะควรจะต้องเช็ค สภาพรถ ถ้ามีอาการดังกล่าวต่อไปนี้ ให้สันนิษฐานว่ารถอาจจะมีปัญหานะครับ สำหรับท่านที่ขับรถทุกวันนะครับ ประการที่หนึ่งนะครับ พวงมาลัยนะฮะถ้ามันผิดแปลกแตกต่างไปจากทุกวันที่เราขับ เช่นอาการมีอาการสั่น หรือมีระยะฟรีเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็คือหมุนพวงมาลัยแล้วมันก็แก๊กก็แก๊กนะฮะ นะอันนั้นอันนั้นควรจะพิจารณาได้แล้วนะครับ มันเป็นหนึ่งความผิดปกติที่ควรจะต้องสังเกตนะครับสองนะครับ เกียร์ ถ้าเป็นรถเกียร์ธรรมดา ถ้าเหยียบคลัตช์สุดแล้ว แล้วเข้าเกียร์เริ่มยาก นะ หรือเข้าเกียร์ติดบ้างไม่ติดบ้างฮะ เข้าเข้าไปแล้วเด้งอะไรเงี้ยนะ อันนั้น อันนั้นควรจะมี ควรจะต้องทำการเช็คแล้วนะครับ อาจจะเป็นได้หลายประการ เช่นน้ำมันเกียร์หมดอายุหรืออะไรประมาณนี้ก็เป็นนะครับ นะ เรื่องของคลัตช์นะครับ ข้อที่สามนะครับ อาการนี้ก็คือว่าสัมพันธ์กับเกียร์แหละครับ อาการนี้คือเหยียบแล้ว เหยียบไปแล้ว เหยียบจนสุดแล้วนะฮะ ในเกียร์ ในเกียร์ธรรมดานะครับ เหยียบจนสุดแล้ว เวลาเข้าเกียร์แล้วยังมีเสียงดังแกรกนะ เหมือนคลัตช์จับไม่สนิทนะ อันนี้ก็เป็นนะครับ มัน มันบ่งชี้ได้หลายอย่าง เช่น คลัตช์ใกล้หมดแล้ว หรือว่า เอ่อ ระบบคลัตช์ ระบบ ระบบ ไอ้ระบบคลัตช์นะครับ ซึ่งรุ่นใหม่ๆจะเป็นระบบน้ำมัน นะ ระบบน้ำมันตรงนี้อาจจะรั่วหรือมีอะไรผิดปกติอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้มัน มันไปดันแป้นคลัตช์ไม่สุด นะครับ อันนี้ก็เป็นที่น่าสงสัยอย่างหนึ่ง สำหรับพวกเกียร์ออโต้นะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าแล้ว เข้าแล้วเด้งมั่ง หรือเข้าแล้วไม่ยอมเข้าอะไรเงี้ยนะ นะ อันนั้นก็เป็น เป็นเริ่มผิดสังเกต นะครับ ที่เราควรจะรู้หรือควรจะสังเกตไว้ไม่ควรละเลยและมองข้ามไปนะครับ เรื่องของเบรกนะครับ เรื่องของเบรกเนี่ย มันก็มีตัวบ่งชี้ได้หลายตัวนะครับ อาการเช่นเบรกแล้วรู้สึกกระเด้านะครับ ก็คือเบรกแล้วไม่ไม่เรียบเนียนไปนะ เบรกแล้วมีอาการเหมือนสะดุกตึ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 กนะ อาการคล้ายๆกับเหมือนกับที่เราขึ้น ไอ้ลูกระนาดเล็กๆที่เป็นสีที่เขาไว้ชะลอความเร็วนะครับ ที่เขาไว้เตือนเราว่าว่าขึ้นว่าให้ลดความเร็ว อาการจะคล้ายๆอย่างนั้น ก็คือเบรกแล้วมันจะกระเด้งตึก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  นะหรือเบรกแล้วมีเสียงดังเอียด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 อะไรเงี้ยนะครับ นั่นเป็นเป็น เป็นสิ่งบอกเหตุนะครับ ว่ามันอาจจะหมดหรือจานดิสอาจจะสึกหรอนะครับ กินไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะข้อห้านะครับ น้ำมันพวกน้ำมันต่างๆนะครับ เช่นน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมันคลัตช์นะพวกนี้ให้สังเกตเรื่องสี สีของมันนะครับ แบบเดิมเป็นยังไง ถ้าผิดปกติสีมันจะเปลี่ยนไปเป็นออกเป็นสีคล้ำ เช่นน้ำมัน power น้ำมัน power อาจจะเป็นสีแดง ออกสีแดงๆใสๆนะครับ ก็ลองเขี่ยๆออกมาดู เอาเอาก้านจิ้มขึ้นมาดู ถ้ามันเปลี่ยนสีกลายเป็นสีดำๆคล้ำๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็อันนั้นก็พึงสงสัยได้แล้วครับ ว่าอาจจะเป็นซีลน้ำมันรั่วหรืออะไรเงี้ยนะครับ อาจจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งรั่วนะครับ หรือว่าพวกระบบเบรกน้ำมันเบรกจะต้องเป็นสีใสๆอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งน้ำมันส่วนอื่นเราอาจจะไม่รู้นะน้ำมันเกียร์น้ำมันอะไรพวกนี้เราเรามันส่วนมากมันจะอยู่ข้างล่าง นะก็หมั่นก้มดูว่ามีหยดมีอะไรไหมนะฮะ หรือง่ายๆเลยก็คือว่าตอนถอยรถออกจากบ้านนะครับ ลองดูที่พื้นนะครับ ถ้าไม่มีคราบน้ำมันอะไรก็โอเคไป นะแต่ถ้าถ้ามันมีก็ค่อยเปิดฝากระโปรงดูอีกทีหนึ่ง นะครับ เป็นจุดง่ายๆเลย จุดสังเกตง่ายๆ ไม่เสียเวลามากนะครับนะข้อหกนะครับ ดอกยางกินไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นตัวบ่งชี้ได้อย่างหนึ่งเหมือนกัน อาจจะเป็นที่บูช ปีกนกหรือว่าเป็นที่โช้คหรือเป็นที่อะไรอย่างนี้ก็จะทำให้หน้ายางมันกินไม่เท่ากันนะแต่อาการอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกได้ก่อนจากการสั่นสะเทือนที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือว่ามันมันจะสะเทือนไม่เหมือนเดิม นะสมมุติรถเราเคยขับนิ่มๆนิ่งๆมาตลอดเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งพอขับขับไปรู้สึกสะเทือนเหมือนกับ เหมือนมีอะไรเคกๆเหมือนมีเหล็กกระแทกกันอะไรเงี้ย ดังมากกว่า สามสี่ ครั้งนะครับ ให้สงสัยได้เลยว่าอาจจะเป็นปัญหาพวกนี้ ครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังหวังว่าคงได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับไงก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ